ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มีคนถามมาเยอะเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่ง ซี ที ก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไว้ให้ดูชัดๆนะครับ มาดูว่าผมแต่งอะไรบ้าง แต่งไปก็มีกาด กาดไฟหน้าของโมโตสกิลนะครับ กาดไฟหน้า ตัวนี้ราคาก็หาดูได้ตามเว็บได้นะครับ ใน Shopee ก็มีครับผม นะครับ กาด กาดตัวนี้ซื้อใน Shopee นะครับ ใส่แล้วก็ลงตัวดี อันนี้ให้ช่างเขาตอกเปลี่ยนให้นะครับ ตามร้านมอไซค์ทั่วไปไม่ยากครับ เขามีตัวตอกแล้วเขาก็ขันใส่ นี้เราก็มันมีหลายสีนะครับ ผมซื้อสีดำเราชอบ ก็ยึดล็อกตรงนี้นะครับล็อกตรงนี้ก็มีซิมพลาสติกประกบอยู่ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟอ่า ไฟสูงไฟหน้านะครับ เพิ่มเติมนะครับ นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู ตัวนี้ก็ใส่เหมือนกันฝั่งนี้ ใส่แล้วก็ยึดตรงนี้ครับ ยึดตำแหน่งนี้ใต้นี้ครับ ขยับตอนนั้นผมขยับตัวนี้ออกมาหน่อยนึงนะครับ ขยับ ไม่รู้ครับขันขยับ ขยับตัวน้ำมันให้มันปรับเอียงออกไปหน่อยนึง เพื่อมันบีบไม่ให้มันเบียดครับ ก็อ่ามาดูไฟหน้า ไฟหน้าที่ผมซื้อสวิตช์ใน Shopee มาครับ ก็มายึดเข้าตรงนี้ แล้วก็ซื้อชุดสาย มันให้สายเป็นชุดมาเลยครับ ผมก็เดินสายเข้ามาเก็บในคอ แล้วก็ก็เรียบร้อยดีนะครับ ในคอแล้วก็เดินเข้ามานี้ เดินเข้ามาตามนี้ จำ จำอยู่ในตัวกล่องแบตเตอรี่นี่ครับ กล่องแบตเตอรี่ตรงนี้ขันไม่ยากครับ ขันน็อตปลดตัวนี้แล้วก็ขันมันจะดึงออกมาได้เลยน็อตตัวนี้ปลดออก ตัวนี้ก็เป็นกันรอยมอโตสกิลครับ ส่วนตัวนี้ของ พี เทค อ่า ตัวกัน กันล้ม กันล้มของ พี เทค ให้ดูครับ พี เทค นะครับ พี เทค มาดูอ่าไฟ ไฟที่ผมต่อผมก็เอามายึดนี่ ตัวนี้ไม่แพงครับใน Shopee ไม่กี่ร้อยเอง ลองไปหาดูนะครับ ผมใช้มาหลายเดือนแล้วเนี่ย ทนมากเลย มีสองระบบ ไฟหน้า สอง สองสีชัดเจนมาก นู่นขนาดกลางวันนะครับ หนุกมาก ก็มาติดเองง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วก็ผมก็พัน cable tie ยึดมาแล้วก็เดินสายวายเข้าธรรมดาเองไม่มีอะไรเลย สายจำเข้าแล้วก็ กับสวิตช์ตัวนี้มันก็ทำมาให้เป็นแจ็ค จำได้เลย สวิตช์ วายอย่างนี้ผมยึดมือถือ ผมก็ตู้ ตัว นี้ก็ของ ของตัวไหนนะอันนี้ก็ลืมละ ซื้อใน Shopee หมดเลย เออโช้ค โช้คผมเปลี่ยนโช้คคู่หน้านะครับ วาย เอส เอส ปรับได้ด้วย ขี่ดีมากเลยตั้งแต่เปลี่ยนเหมือนรถคนละคันไปเลย มีปรับด้วยนะครับ มันมีตัวปรับ ปรับความหนืดได้ด้วย ก็มาดู นะครับ กันล้มมันจะเป็นทรงนี้ พี เทค ครับผมแล้วก็ โช้คหลังผมก็ใช้ของ วาย เอส เอส นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ลองดู วาย เอส เอส ตัวนี้มีปรับด้วยครับ ปรับ ครับ ผมใส่แล้วก็ขี่ดีมากครับ ไปหลายทริปแล้ว นุ่ม นุ่มดี หนืดนุ่ม ไม่กระเด้งกระดอนเหมือนตัวโช้คติดรถมา เรียกว่าเหมือนรถอารมณ์คนละคันไปเลยครับ ชอบ ก็มาดู กล่อง กล่องใช้ของ บี เอ็ม Moto นะครับ นี้ ดูครับ ข้างในก็สวยงาม บุสวยงามมาก นะครับ มีซื้อมาก็ราคาก็แพงกว่าแพงกว่าปกตินิดหน่อย มียึดตัวนี้ ครับ ก็อันนี้ผมเอามาใส่เองนะครับ กันกระแทกมาออกคลิป นี่ตอนซื้อผมเอาที่ พิงมาด้วย เพราะว่าผมกะให้ มีคนซ้อนนี่ครับ ตัวนี้ก็มีโชฟี่ตัวยึด เบาะคนซ้อน ไม่ใหญ่ครับ ก็แบบนั่งไปสั้นๆไปตลาดไปอะไรพอได้นะครับ นี่ครับ ตอนยึดก็ยึดลงมานี่ น็อต ส่วนตัวนี้อ่าของ บี เอ็ม Motor นี่ผมยึด คนถามมาเยอะว่ายึดยังไง ก็ยึดลงมานี่ครับผม นี่นะครับ ยึดลงมาสี่ตัว ยึดอย่างนี้หงายยึดตั้งให้ตรงๆครับให้มันกึ่งกลาง ตัวแผ่นเหล็กรองที่เขาให้มามันวางได้กึ่งกลางยื่นท้ายออกมาแค่นี้ แล้วก็ยึด บีบขันอัดให้แน่นแน่นมากครับไปหลายทริปแล้ว ไม่มีหลุด ครับ ส่วนท่อนี่ก็คือของ พี เทค เขา ผมให้เขาทำสลับกับของเดิมส่งมาเลย ก็ใช้ได้ดี ครับชุดแต่ง ครับ ไฟหน้า ครับ อันนี้ก็ น่าจะเห็นอุปกรณ์แต่งได้ครบแล้วนะครับไม่ได้ ยากเลย โชฟี่เกือบ ทั้งหมด <laughs> นะครับขอบคุณนะครับฝากติดตามฝากรับชมนะครับมีอะไรดีๆเอามานำเสนอต่อไปนะครับพี่น้อง